สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราสองคนนะคะ กับช่องโตโยต้าป้ายแดงโปรโมชั่นแรงบายปิมค่ะ
โตโยต้าป้ายแดงเซลล์ป๊อกนะคะ
วันนี้เรามาแพ็คคู่นะคะ พาลูกค้ามาชมในส่วนของตัวรถนะคะ ก็คือจะเป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะอเนกประสงค์นะคะ ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะของเราจะมีทั้งหมด 2 เกรดรุ่นด้วยกันนะคะ มีรุ่นไหนบ้างนะคะ
ค่ะในส่วนของตัวรุ่น Veloz ของเรานี่นะคะ มีด้วยกัน 2 เกรดรุ่นนะคะ รุ่นแรกเป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ เป็นตัว Smart นะคะ และตัวที่ต้องจอดตรงหน้าเราตรงนี้นะคะ เป็นเกรดในส่วนของรุ่นพรีเมียมนะคะ สนนราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะคุณปิม
ค่ะสำหรับราคานะคะก็จะอยู่ที่ถ้าเป็นเกรดพรีเมียมนะคะ จะอยู่ที่ 875,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจในส่วนของตัวสีขาวมุกค่ะ เพิ่ม
เดิม
จากเดิมนะคะก็คือ 7,000 นะคะ
7,000
ในส่วนนี้ค่ะของเรามันมีทั้งหมดกี่สีนะคะพี่
มีทั้งหมด 4 สีนะคะ สีแรกเลยก็คือสีดำตัวนี้นะคะ สีที่ 2 ก็คือสีแดง สีที่ 3 ก็จะเป็นในส่วนของตัวสีบรอนซ์เงินนะคะ ส่วนสีขาวมุกก็อย่างที่น้องปิมบอกไว้แล้วว่าต้องเพิ่มในส่วนของตัวค่าสีก็คือ 7,000 บาท งั้นเราไปชมรอบคันกันเลยนะคะ
เรามาเริ่มจากด้านหน้ากันนะคะ ก็คือไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า LED พร้อม LED Light Guiding ค่ะ มาพร้อมกับคิ้วนะคะ โครเมียมสวยงาม ไฟตัดหมอกก็เป็นไฟตัดหมอกแบบ
เพื่อทำการตลาด
LED นะคะ ส่วนกระจังหน้าจะมาในรูปแบบสีดำเงา
สำหรับการออกแบบภายนอกโดยรวมนั้นดูทันสมัยขึ้นอย่างมาก
สวยงามมากๆค่ะ
โดยเฉพาะส่วนหน้า
ออกแบบมาตามหลักพลศาสตร์นะคะ มาพร้อมกับกล้องมองรอบคันให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ในส่วนของล้อนะคะก็คือจะเป็นล้ออัลลอยปัดเงาสี two-tone นะคะ 17 นิ้ว มาพร้อมยางขนาด 205/50 R17 ค่ะ ค่ะ ในด้านดีไซน์ของตัวรถด้านข้างนะคะ ก็จะมีคิ้วโครเมียมให้ตั้งแต่ด้านฝากระโปรงหน้าจนถึงท้ายรถนะคะทำให้มีในส่วนของตัวมิติรถที่โดดเด่นมากขึ้นนะคะ ในส่วนของตัวเส้นสายนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวลายของเส้น รถทำให้รถดูกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นค่ะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว Sequential นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวไฟ Welcome Light นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวกล้องมองรอบคันให้ด้วยนะคะ ตรงที่กระจกมองข้างค่ะ ในส่วนของตัวมือเปิดนะคะ เป็นระบบ Smart Entry ทั้งสองฝั่งนะคะ ด้านผู้ขับและผู้โดยสารด้านหน้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรุ่นพรีเมียมตัวนี้ค่ะ จะมีความแตกต่างกับรุ่น Smart ก็คือมีคิ้วกันกระแทกประตูค่ะ ให้ด้านข้างให้ด้วยนะคะ อันนี้คือประโยชน์ของคิ้วกันกระแทกประตูตรงนี้นะคะ ก็คือเหมาะเวลาเราสัมผัสประตูออกมาเนี้ยค่ะ ในกรณีถ้าสมมุติว่าประตูชนจะไม่ถึงผิวกับของตัวรถนะคะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวป๊อกพาชมต่อนะคะ ในส่วนของตัวราวหลังคาของเรานะคะ ตัวนี้รองรับน้ำหนักได้ถึง 75 กิโลเลยนะคะ และก็มาถึงส่วนของตัวถังน้ำมันของเรานะคะ ถังน้ำมันตัวนี้รองรับอยู่ที่ 42 ลิตรนะคะ รองรับน้ำมันตัวต่ำสุดของเราก็คือ E20 นะคะ หรือเราจะสะดวกเติมเป็นโซฮอล์9195 ได้เลยตามที่ลูกค้าสะดวกนะคะ ค่ะมาในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะของเรามาในรูปแบบสปอร์ตมากเลยก็คือจะเป็นในส่วนของตัวตกแต่งด้วยสปอยเลอร์หลังนะคะ เลื่อนลงมาปุ๊บก็จะเป็นดูโฉบเฉี่ยวได้ในส่วนของตัวไฟท้าย LED นะคะ ซึ่งตัวนี้พิเศษกว่าตัวรุ่นอื่นก็คือ เป็นไฟวิ่งยาวมาจนถึงโลโก้โตโยต้าเลยนะคะ และมาพร้อมกับความปลอดภัยในเรื่องของตัวกล้องมองหลังขณะถอยด้วยนะคะ ที่สำคัญมั่นใจมากในการถอยก็คือจะมีเซ็นเซอร์ท้าย 2 จุดให้คุณลูกค้า ด้วยนะคะ และที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะคะ ชุดตกแต่งกันชนท้ายทำสีตัดมาด้วยสีเทานะคะทำให้รถเราดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวต่อไปเราสองคนจะพาชมด้านในตัวรถนะคะ
เชิญเลยค่ะ
ต้นกันด้วยเบาะนะคะ วัสดุหุ้มเบาะของเรานะคะ ตกแต่งด้วยหนังสังเคราะห์ผสมผ้านะคะ ตัวนี้เราตกแต่งด้วยด้ายสีเทานะคะ เพื่อให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ใช้นั่งระบายความร้อนได้ดีมากเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับตัวหน้าจอ TFT 7 นิ้วนะคะ พร้อมความสะดวกสบายในการปรับเปลี่ยนที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ ควบคุมในส่วนของตัวจอ TFT และจอเครื่องเสียงที่มากับรถนี้จะเป็นจอระบบสัมผัส 9 นิ้วนะคะ รองรับในส่วนของตัว Apple CarPlay และ Auto Android ค่ะ เป็น Air Auto นะคะเลื่อนลงมาถัดลงมาตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวปุ่ม Push Start นะคะ รองรับความสะดวกสบายในการใช้งานนะคะ ส่วนเกียร์ของเราเป็นเกียร์ออโต้นะคะ CVT นะคะ และปุ่มในตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มในส่วนของตัวเบรกไฟฟ้าค่ะ พร้อมกับ Wireless Charger นะคะ ไว้สำหรับชาร์จมือถือในรถได้สะดวกสบายค่ะ ปลอดภัยของรถคันนี้นะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยนะคะ 6 ตำแหน่งด้วยกันเลยค่ะ
ค่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็คือที่นั่งจะสะดวกสบายค่ะ สามารถพับเบาะค่ะได้ทั้งหมด 7 แบบด้วยกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว เครื่องใช้อเนกประสงค์ภายในเนาะก็จะมีที่วางแก้วค่ะทั้งหมด 15 ที่ด้วยกันนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยสำหรับผู้โดยสารนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวแอร์หลัง สามารถปรับแอร์ได้นะคะ ในส่วนตรงนี้กว้างขวางสะดวกสบายมากค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนก็พามาชมในส่วนของตัว Veloz นะคะ รุ่นเกรดรุ่นพรีเมียมแบบคร่าวๆนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะมาชมรถจริงนะคะ สามารถโทรนัดเข้ามากับเบอร์โทรข้างล่างนี้นะคะ 0815415692 มาพบกับเซลล์ปิมได้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวเซลล์ป๊อกนะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทรที่วิ่งด้านล่างนี้นะคะ เบอร์โทรนะคะ 0826246361 ค่ะ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวแคมเปญของเราฝากไว้นิดนึงค่ะแคมเปญของเรานะคะสำหรับรุ่น Veloz นะคะได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะต่ำสุดอยู่ที่ 1.50 นะคะถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาชมแล้วก็มาดูแคมเปญได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราสองคนด้วยนะคะ แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย